ปลูกไปแล้วหนึ่งรอบ
อืม
ตอนนั้นได้ค่าเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่พี่โรงเรือนหนึ่ง
ปลูกเมล่อนขายได้อยู่ที่50,000กว่าบาท
50,000 กว่าบาทต่อโรงเรือนนี่ใครสอนพี่ทำไมปลูกได้เงินเยอะขนาดนั้น
ปอน Farming Thailand
แน่ ตีเข้าประตูตัวเอง
นี่นะชอบตรงนี้แหละชอบ
Okay.
@fishhead99.
สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand
สวัสดีครับ ผมกระต่ายไทยบ้านฟาร์มเมอร์ครับ
บังเอิญเจอกัน
บังเอิญอีกแล้ว
บังเอิญครับมาเจอกันที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ครับผม ฟาร์มอะไร
ไร่พิชาภา
ไรพิชาบาเจ้า
เกษตรผสมผสานเจ้าของถือกล้อง
ถือกล้องอยู่พี่โรด
มีหน้าที่ถือกล้อง
พี่โรดถือกล้องก็คือวันนี้ไหนๆมาเจอกันแล้วคนที่ทำเกษตรเหมือนกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาให้ความรู้เรื่องของการปรุงดินเนาะ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าดู
เพราะว่า
โรงเรือนนี้ดินมโหฬารมากในเรื่องของความ
ใช่เพราะว่าเห็นดินแบบเนี้ยนึกถึงกระต่ายตอนที่เริ่มทำเกษตร
ใช่ อืม
แล้วดินรู้สึกจะแย่กว่านี้อีกนะมันไม่ใช่สีออกแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่มันเป็นหินเลยอันนั้นน่ะ
ใช่
อืม
แล้วสูตรของกระต่ายทำยังไงบ้างก่อนที่จะมาพูดถึงสูตรนี้แหละ
อืม ครับผม ของผมตอนนั้นเป็นดินลูกรัง แล้ว
เห็นกันอยู่
ใช่ แล้วข้อดีของผมคือมันอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาล
อืม
แล้วมันมีเค้กอ้อย แล้วก็อยู่ใกล้โรงแป้งมัน มันมีแกบเผา
อืม
ผมก็เลยไปซื้อ เพราะว่ามันราคามันถูก10 ล้อหนึ่งเนี่ยมันแค่ 3,000 บาทถึง 3,500 บาท น้ำหนัก 15 ตันเนี่ย
อืม
ผมคำนวณแล้วมันถูกมากๆเลย ผมก็เลยไปสั่งมา ผมจับเทลงราดในพื้นที่ของตัวเองไปเลย
ก็คือดินไม่ดี
ครับ
แล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุ
ใช่
มาลง
ใช่ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วได้ไหมครับ
ได้นะครับ ก็คือแต่ว่ามันทำให้ดินโป่งขึ้น
อ่า
แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ทำให้มันมีอาหารพืชเยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่หมักเป็นปุ๋ย พอเราจะปลูกเราค่อยไปทำปุ๋ยหมักมาใส่ตอนปลูกอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าคนส่วนมากอะครับก็คือเขาจะชอบโทรมาถามว่าดินไม่ดีดินเสียแต่ว่าอยากถามกระต่ายก็คือว่าระยะประมาณที่ดินมันเริ่มโครงสร้างดีขึ้นอะจากที่แบบแย่ๆที่เราแบบเอาอินทรีย์วัตถุไปลงมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่จากประสบการณ์ของกระต่ายที่กระต่ายไทยบ้านฟาร์มเมอร์เลย
อ่า อืม อืม ครับ เท่าที่ดูเนาะ
อืม
ปรุงดินตอนแรกเนี่ย เราต้องดูสภาพดินก่อน
อืม
ว่าเป็นดินเหนียวหรือดินทรายก่อน เพราะดินมันจะมีสองสามประเภทดินร่วนเราไม่พูดถึง
อ่าอ่า
มันดีอยู่แล้ว
อ่าดีอยู่แล้ว
ไอ้ดินที่แย่ก็คือดินเหนียวกับดินทราย ของผมนี่ดินเหนียว
เออ
ดินเหนียวมันแน่น มันก็ต้องสร้างความโปร่ง
อืม
ก็ต้องใช้เพิ่มอะไรที่ไปสอดแทรกในโครงสร้างของมันน่ะ ซึ่งของผมก็ใช้ทรายปากบ่อของโรงงานน้ำตาลว่ามันมีทราย
อ่า
แล้วก็อินทรีย์วัตถุก็คือเค้กอ้อย
เค้กอ้อย
แค่นั้นเองเอาไปใส่
แล้วก็ปุ๋ยคอกบ้าง
ปุ๋ยคอกยังไม่ได้ใส่ครับ
ยังไม่ได้ใส่อ๋อปรับโครงสร้างของดิน
อันนี้ก็คือไปปรับโครงสร้าง ให้ดินโปร่งก่อน ก็ตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ ผมเอาไปใส่แล้วก็ไถเลย ผมตอนนั้นผมใส่เยอะนะ ประมาณ4 รถ 10 ล้อต่อ1 ไร่
อืม
เนี่ยใส่แล้วก็
แต่มันก็ไม่ไปไหนนะ
มันก็อยู่ในนั้นแหละ
<laughs> แล้วดินก็ดีขึ้น
<coughs> แล้วก็ปรับยังไงทีนี้เราก็ตอนปลูกเราก็ทำปุ๋ยหมักใส่
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราปลูกเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักเข้าไป
อืม
ใส่เยอะๆยิ่งดีเพราะมันหมักแล้ว ถามว่านานแค่ไหนเท่าที่สังเกตเนาะมันไม่เกี่ยวกับระยะเวลาที่เอาไปใส่นะ
อืม
ที่เจอคือเราต้องปลูกพืชเข้าไป
อืม
เพราะรากพืชมันจะไปชอนชัยดินกับอินทรีย์วัตถุกับปุ๋ยนะให้มันเข้ากัน
อ๋อ
การปั่นการคลุกเนี่ยมันเหมือนเข้ากัน แต่มันเข้ากันทางกายภาพ
อืม
แต่พอโดนน้ำโดนอะไรมันก็แยกกัน
อืม
แต่ถ้าโดนรากพืชเข้าไปชอนชัยเข้าไป ผสานกันเนี่ย พอเราเห็นว่าหลังจากปลูกไปประมาณ2 ขอบ3 ขอบ
อืม
พืชอะไรก็ได้นะมันโครงสร้างมันดีขึ้น
ก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณ
3 เดือน
ครึ่ง 3 เดือน6 เดือน
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้
ช่วงแรกผมมาใส่ปลูกผักบุ้ง
อ๋อมันไว
มันไว หลายคนว่าทำไมปลูกผักบุ้ง ปลูกปรับโครงสร้างดินเฉยๆ แล้วก็ได้เงินด้วย ได้เงินพอค่าปุ๋ย ไม่ได้ค่าแรงเลย
อืมก็คือสูตรง่ายๆก็คือปรับโครงสร้างก่อน
ใช่ครับ
แล้วถ้าจะเป็นดินทรายล่ะพอดีเมื่อกี้พูดถึงดินเหนียวไปแล้ว
ดินทรายก็มองว่าอินทรีย์วัตถุอย่างเดียวเลย
ก็เหมือนกันแน่นเหมือนกันแหละดินทรายใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันไม่เหนียว ก็ใส่อินทรีย์วัตถุไปเยอะๆ
อืม
ก็จบ ก็กลายเป็นดินร่วน
ก็แก้คล้ายๆกัน
แก้คล้ายๆกันแต่ว่าถ้าดินเหนียวเพิ่มทรายเข้าไป
สรุป อ๋อ ที่หลังจากที่ปลูกรอบแรกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเติมปุ๋ยเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป
อืม
อันนี้มีอะไรบ้างพี่โรจน์
อืม
ตอนนี้ที่ใส่ไปมีเค้กอ้อย
เค้ก
อืม
แล้วก็
อ้อย
อืม
ขี้เถ้าแกบ
ขี้เถ้าแกบ
เค้กอ้อย
แล้วก็
ใส่เพื่ออะไร
ใส่เพื่ออะไร
เอาทีละอย่างก่อน เอาเค้กอ้อยก่อนใส่เพื่ออะไร
อ๋อกระต่ายไม่ตอบดีกว่าเหรอ <laughs> แต่ว่าเอาสูตรนี้ไปใช้ดีแน่นอน
<laughs> ใช่ไหมโอเค
<laughs> ส่วนวิชาการเอาถามกระต่ายแต่ถ้ามันเป็นสูตร fix
เออโอเคเออ
นี่เหมือนเรียน fix อ่ะใส่ปุ๊บดีปั๊บเลย
อืม สัดส่วน
<laughs> สัดส่วนเหรอ
ครับ
ก็ปุ๋ยคอกกับเค้กอ้อยใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วก็เหมือนใส่แกลบเผาแกลบดำเนี่ยใส่ประมาณสัก 10% 20%ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ดี
ใส่ เยอะใส่ถี่ใส่มากใส่น้อยต่อตารางเมตรอะ
ก็ประมาณถ้าเป็นเมลอนเนาะประมาณ1กระสอบ ต่อ4ตารางเมตร
เค้กอ้อย1กระสอบ ขี้ไก่1กระสอบ ต่อ4ตารางเมตร
เริ่มงงแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าโรงเรือนเนี้ยใช้33กระสอบ
<laughs> หรือยังไง 33 กระสอบ
ใช่
อืม
แสดงว่าแถวละ11กระสอบ
ใช่ครับ
ใช่ ส่วนเค้กอ้อยก็เท่ากันใกล้เคียงกัน
เท่ากัน
แต่จำสูตรตัวเองไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ว่าอันนี้
<laughs>
เดี๋ยวฆ่าเชื้อเดี๋ยว
ตัวช่วย
เอออันนี้มาช่วยอะไรอ่ะ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อและปรับโครงสร้างของปรับค่า pH ของดิน
ครับผมจำเป็นไหมสำหรับเมลอน
ก็ถ้าในขอบที่แล้วไม่มีโรคระบาดไม่ใส่ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันมีโรคระบาดอย่างเช่นมีพวกไวรัสลงอะไรเงี้ยเราก็ปรับสักหน่อยฆ่าเชื้อสักหน่อย
อืม อืม ก็ผมมองนะในฐานะผมคือ ทำฟาร์มมาแรกๆปีแรกๆเมลอนเป็นเรื่องยากมากออร์แกนิกเนี่ยแล้วยิ่งลงดินก็เป็นเรื่องยากมาก
อืม อืม ใช่ อืม
แล้วยิ่งดินแย่ขนาดนี้ยิ่งยากเข้าไปอีก very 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 ยากแต่ว่าวันนี้นะพี่ปอนก็ให้ความรู้กับพี่โรจน์ก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่โรจน์ก็ถือว่า
เออ อืม อืม
ผมว่าปฏิบัติได้ดีเลยแหละ
ใช่ ดีดีเขาดี
อืม
<laughs> ทำตามที่เราบอก <laughs>
ใช่ครับ
แต่ผมอาจจะปลูกไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่ทำตามที่ตัวเองบอก
<laughs> แล้วก็ดินขนาดนี้ผมว่าใจสู้มากนะ
<laughs> ใช่ใช่
สวนพี่วิโรจน์
เพราะว่าอยู่ในโรงเรือน greenhouse เวลาทำงานก็จะร้อนมากกว่าข้างนอกก็ต้อง
ใช่ใช่
ใช่
ชมคนปลูกว่าขยันและก็เก่ง
ขยันมากแล้วก็ใส่ใจมาก
แต่ว่าใครเป็นคนสอนปลูกนะพี่
ปอน Farming Thailand
<laughs> เอาอีกแล้ว
เออนั่นแหละ
ยังไม่จบมีทริคอะไรไหมนี่
ที่ก่อ
ครับ
มันเยอะมากแต่ว่าก็เน้นป้องกัน
อืม อืม
ทิ้งก็คือเน้นป้องกัน
ครับ
ถ้าธาตุอาหารเขาต้องการเยอะก็เน้นป้องกันก็คือเอาธาตุอาหารไปใส่เยอะๆโรคและแมลงเยอะกับเมลอนก็ป้องกันฉีดป้องกันไว้ก่อนแค่นั้นแหละเน้นป้องกัน
ครับ อืม ครับ อืม ปลูกซ้ำได้ไหมนี่
ปลูกซ้ำได้อันนี้ปลูกซ้ำได้
ก็คือสมมุติปลูกทั้งปีเมลอนอย่างเดียวเลยปลูกเมลอนตลอดกาลคิดว่าได้ไหม
ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นไวรัสคุณต้องพักประมาณเดือนหนึ่งอะพักเพราะว่าไม่งั้นมันก็เป็นโรคติดต่อตากแล้วก็อาจจะ
ครับ อืม
เปลี่ยนพืชมาปลูกอะไรเงี้ย
ปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้งไปถั่วฝักยาวไปอะไรเงี้ยก็ได้
<laughs> อืม
เหมือนกันแต่ถ้าไม่เป็นโรคเขาก็ปลูกไปเรื่อยๆ
<coughs> อันนั้นนี่
แต่ดินแบบนี้แห้งๆแบบนี้ข้อดีมันมีนะ
ยังไงครับ
ในข้อเสียก็คือ เมลอนเนี่ยจะอ่อนเรื่องเชื้อราพวกรากเน่าโคนเน่าแต่พอมันแห้ง
อ๋อ อ่า
เหมือน พวกโรคพวกนี้มันจะน้อย
อืม
อันนี้คือข้อดีในข้อเสียมันมีอยู่ใช่หรือบางคนที่เขาปลูกพืชในทรายใช่ไหม
ครับ
อาจจะไม่มีธาตุอาหารก็จริงแต่ข้อดีอย่าลืมว่าโรคมันน้อย
อืม อืมเพราะเมลอนมันเชื้อโรคเชื้อรามัน
เยอะแล้วก็พวกรากเน่าใช่ระบบรากไม่ค่อยดี
ตายเร็ว อืม
ประมาณนั้น
เราไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วไง
แต่ว่าบังเอิญมาเจอกัน
<laughs>
ก็เลย
ให้ความรู้
ให้ความรู้
ร่วมกันนะครับ
แต่ก็ถือว่าเยอะนะถ้าคนที่ทำเกษตรจริงๆอ่ะไอ้ที่พูดมาคือทำมากี่ปีแล้วก็หลายปีเลยเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ปีที่3แล้วปีที่ 3 จะเข้าปีที่ 4
ปีที่ 3 แต่ทำอย่างหนักนะครับหมายถึงว่าทำอย่างหนักใช่ไหมศึกษาจริงจังไปเรียน
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ เออ
มาปรับทำหน้างาน
เออ
ไอ้ที่พูดเหมือนสั้นๆน่ะคือความรู้ที่แบบทำต่อเนื่องมา3
เยอะ <laughs>
ปี
ใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผมก็ฝากสวนพี่โรจน์ด้วย
ใช่ใครต้องใจซื้อเมลอนคุณภาพดีก็สั่งได้ไร่พิชภา
อืม ครับผมว่าไม่พอขาย
ไม่พอรอบเมื่อกี้ไม่พอปัญหาของคนปลูกเมลอนคือ
<laughs> เออ
ปลูกแล้วจะขายให้ใครสุดท้ายพอมันมีผลผลิตไม่พอขายใช่ไหมพี่
อืม ครับ ครับเออ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นเมลอนอินทรีย์
<laughs> ใครสอนพี่ปลูกครับ
ปอน Farming Thailand ครับ
เดี๋ยวผมซื้อแล้วกัน <laughs> ขายโลเท่าไหร่นะ
3 รอบแล้ว <laughs> ชอบตรงนี้เลย
120 บาทครับ
120
120ไทยบ้านฟาร์มเมอร์150นะครับ
ใช่ อ่า
<laughs> ถือว่าถูกนะ
<laughs> ถูกมากนะครับถูกมาก
ใช่ ถ้าเป็นอินทรีย์
ไม่ผมจะซื้อพี่โรจน์ไปขายต่อ
อ๋อเขารู้กันหมดประเทศแล้วตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆ เดี๋ยวหาเรื่องมาคุยกัน
ใช่ โอเคนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่
<laughs> ครับผม ครับ ฝากไปกดไลค์ช่องผมหน่อยนะครับ
ช่องอะไรครับ
ไทยบ้านฟาร์มเมอร์ครับผม
มี
เฟซบุ๊ก YouTube ทั้งสองเลย
ใช่
ไทยบ้านฟาร์มเมอร์
มีอะไรอีกไหมครับปลาร้าปลาอะไรเงี้ยเห็นว่า
อ๋อ ก็มีตอนนี้โปรเจกต์กัญชงกัญชา ถ้าใครอยากรู้เรื่องกัญชงกัญชาก็ไปติดตามไปอะไรได้
ได้
และสินค้าก็เดี๋ยวค่อยไปดูในเพจแล้วกัน ครับ
ก็วันนี้แค่นี้เนาะ
ครับผมครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ